ตอนนี้เราอยู่ที่ซูโจวเมืองจีนนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปกินกาแฟแก้วแรกกันเอาระวังข้างหลังครับโอ้โหรถแม่งดูรถควักไขว่ดูรถควักไขว่ ระวังรถด้วย อยู่แหล่งท่องเที่ยวนะ ตอนนี้มากินกาแฟครับผม ดีครับ ฮัลโหล I would like some Americano, and do you have the special coffee bean?
Okay, special. You can see this about Kenya and
What country?
Kenya,
And
Ethiopia.
Ethiopia and
Ethiopia too, but this body is about some
okay.
orange and red tea
Okay.
and Honduras.
Honduras or
This about some,
Honduras whiskey 8, right?
yeah.
I don't like that. And this? No.
This no,
Okay.
because this one is
Ethiopia.
I said
Ice Americano.
I here I'll take out.
Yes. Here, here, here.
Yeah, okay.
You make by espresso machine or pour over?
What?
What kind you extraction? Espresso or pour over?
You can use
Ice Americano.
American Espresso.
Yeah. Yes.
Yeah, okay.
Yes. Okay.
อ๋อถ้า
ก็คือใช้เอสเปรสโซ่แหละก็
ไม่ใช่ถ้าแกสั่งอเมริกาโน่มันจะเป็น
เขาจะใช้เครื่องเอสเปรสโซ่ machine อยู่แล้ว เอาลืมเลยเอาต้องใช้เครื่องนี้จ่าย
อาซื้อ
จัดมา
Only this one?
เอ่อ
อ๋อมาครับ เดี๋ยวเรามาดู กันว่าเขาจะทำยังไงบ้างนะ นี่คือเครื่องเขา นี่ มีเมล็ดให้เลือกด้วยนะครับ นี่สวยเลย ตอนแรกเดินมานึกว่าสปิริตนะฮะ ไม่ใช่นะฮะ
这张呢？这个半张呢？
ดูการ extraction เขาหน่อย
我觉得头像的话，不会要大一点最好，大一点，对，放大一丢丢。不不不，我不喜欢太上，我要往下一点。
Lemon tea.
And middle or top?
นี่
อ๋อ
Top.
เดี๋ยวเรามาดูเขา extraction นะฮะ
Middle.
อ๋ออ๋อ middle is okay.
Middle
Yes.
ตอนนี้เรามากินกาแฟที่จีนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ
Here I'll take out. Here,
Here, here, here.
okay.
可以，OK，完全 OK。这张不行哎，我觉得这个做头
哎，这张还可以啊。
ต้องรอจ่ายตังค์ก่อนนะ
Alipay or WeChat?
อ๋อ
WeChat, okay.
ที่นี่เขาใช้
Thank you.
คือเป็นโหลด Alipay มาเลยก็ได้นะครับแต่ว่า
หรือว่า WeChat
WeChat แล้วก็ของผมใช้ To Move เอ้ยใช่ไหมของแกใช้
อันนี้
To Move เอ้ยไม่ใช่
True Money
To Money เออ
อันนี้2แก้ว75 บาท
เออโอเค
ที่นี่ดีนะมีกาแฟพิเศษด้วย
ใช่ ไป
แล้วก็น้ำส้มเป็นน้ำส้มสดจริง
โอเค Can I take a video clip?
Okay.
Yeah, thank you, thank you. ขออนุญาตเราก็ถือว่าได้ทุกสิ่งไม่ต้องขออนุญาตเราก็ถ่ายอยู่แล้วนะฮะ
Okay.
อันนี้ครับ นี่ specialty เขาก็ต้องเหมือนบ้านเรานะ ตวงน้ำตวงนม
I will not. You order
น้ำแข็งตอนนี้ก็ฮิตมากครับ 1.5 นิ้วนะ น้ำแข็งเนี่ย เดี๋ยวนี้เราก็หาซื้อได้ทั่วไปแล้วสั่ง ไม่ต้องทำเองเลย
因为他要橙汁橙，他要橙汁，我把那个改成橙汁。
ดูเครื่องซะก่อนนะฮะดูเครื่องซะก่อน คือจริงๆตามหาร้านกาแฟ specialty มาถ้าพิมพ์ออกมามันไม่ขึ้นเลยนะนี่เดินมาดุยๆมาเจอพอดี นี่เขาใช้น้ำ140 150แบบผมตีว่า ใส่น้ำก่อนนะ ดูลองดู workflow ของเขาดูนะฮะ
ๆชอบเครื่องน้ำส้มอ่ะ
ก็คือทำสดเลย
อยากซื้อกลับไปร้านเลย
นี่ specialty ของแท้มันต้องอย่างนี้
เมื่อกี้แบบสั่งชามะนาวต้องเปลี่ยนเห็นเครื่องทำน้ำส้มต้องเปลี่ยนเป็นน้ำส้มเลย
ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นน้ำส้มเลยดีกว่า
เออตอนแรกไม่รู้ไงว่าเขาเป็นน้ำส้ม
นี่ครับ เดี๋ยวมาดู workflow
今天我是世界
ดู workflow ของเฮียเนี่ยล้างหัวกุ้งให้ใหม่เลยเจ๋งปะ
没放没放
<laughs> กาแฟแก้วแรก เราสั่งเอธิโอเปียไปนะฮะ
真的，哎，他在抖音上发我的，这女的啊，
นี่น้ำส้มฝั่งนั้นเขาก็ได้แล้วคั้นใหม่เลยมันต้องอย่างนี้ Specialty Bar นะ โอเค นี่เขาก็ตั้งนู่นตั้งนี่เรียบร้อยแถมเทิมนะฮะ
是的，你根本就不懂。
我觉得天天都蛮愉快的。
อันนี้บดเลย
我还不把我电话还要去拍呢。
Workflow ของแต่ละประเทศดูแล้วกันนะครับ เราจะไม่ เราผมก็พยายามจะแบบพาไปแต่ละประเทศแล้วก็ดูว่าเออเขาทำงานกันยังไงนะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะเอาได้แล้ว น้ำส้มแท้นะฮะ นี่ workflow ของเขาเนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้ เอ adjust หน่อย นี่ดูนะครับ
今天喝的很好，乖，
นี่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 
谢谢。
นี่เห็นไหมครับเขาเปิดทิ้งก่อน ตอนแรกคิดว่าน้ำส้มซันควิก แต่มันคือส้มสดที่เขารสชาติเป็นอย่างนี้
จริงๆใช่
ได้เมล็ดมาแล้ว Try, thank you. Yes, good. นี่ของแท้ โอเคครับแน่นอน เอาดู workflow
ที่ไม่รู้ทำ
ก็ประมาณกลางนะครับ กลาง นี่ดู workflow สักก่อนนะฮะเอาเขาเฮกนี่เอาเขาเฮก
ทำไมเขาไม่ใช้ลำโพง
<laughs> คุณนี่ก็ขายของตลอดนี่
在云南和云南拍的。龙哥，你上镜了。
โอเค ใช่
龙哥，你认真点做。
นี่ใช้ความรู้สึกเอา
龙哥说这是毛毛雨，洒洒水，日常，这是我日常。
没有问题。นี่ตัวนี้เป็นประมาณคั่วกลางนะฮะ
走来，姐，要去里面跟
อาจจะออกไปทางกลางเข้มนิดนึง แต่ว่าไม่ได้เข้มมากนะนี่ดูสี crema ก็จะรู้ว่า
你们走吧，我带。
เอธิโอเปียนะ
等一下呀，你等一下好了呀。我这杯咖啡还没喝完，我上班，拜拜。
จัดไป
走啦，去吧。
เรื่องความเร็วของช็อตอย่าไปซีเรียสครับ มันอยู่ที่recipe ว่าเขาต้องการจะ present อะไร บางตัวต้องการจะไหลช้า เพราะว่าอยากได้ body บางตัวต้องการไหลเร็วเพื่ออยากได้ flavor นะ เรื่องนี้เรื่องเวลาบอกกันไม่ได้ Thank you. Enjoy. Thank you, thank you. เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับเอาเนี่ยมา โอ้ยช่วยจับหน่อยครับ ไปจิบบนนี้ดีกว่า เรานั่งกินตรงนี้เลยเหรอ โอ้ย แก้วแรกของวันนะครับ <laughs> ก็ให้อย่างนี้ป่ะ ทำอย่างเราอยู่ญี่ปุ่น โอ้โห มานั่งกินกัน มานั่งกินกัน Thank you so much. ล้างปากก่อน ดีเลย คือเขาต้องการจะโชว์พวกเกี่ยวกับ flavor กับ acidity ครับ body เขาไม่ได้โชว์เขาเลยทำการตกให้มันไหลเร็ว อย่าไปติดคิดอย่างนี้ดีกว่า คือให้จับเวลาไว้อะดี แต่ว่าถ้าเราเห็นว่าไหลเร็ว มันอยู่ที่การ present นะครับว่าเขาต้อง present อะไร แต่เนี่ยแก้วเนี่ยสำหรับครูแล้ว คือขอให้มันไม่ฝาดไม่ขมก่อนอะถือว่าโอเคแล้ว ผ่านครับ มา ลองมาดู กาแฟแก้วแรกของวันนะ แต่ถ้าสมมติว่าเขาทำแบบไหลเร็วอ่ะ มันก็จะแบบ body ไม่ได้เยอะ เน้น กลิ่นนะฮะ ซึ่งเขาก็โชว์ความเป็นเอธิโอเปียเขาแหละนะฮะ ไหลช้ามันก็จะขาด acidity ไป อยู่ที่การ present ของแต่ละร้านเนาะ Fruity ชัดเจน เอธิโอเปียเบอร์รี่ออกชัด แล้วนี่ตัวอะไร อ๋อไส้กรอก ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไส้กรอก อันนี้เอาชื่ออะไรนะ
กี้เหรอไม่รู้เลย
อันนี้กิกกี้นะ
กี้
เออ นี่ลองดู อ้าวดุซะด้วย นี่แหละครับ เดี๋ยวเรามาดู หลายๆร้านเนาะ ว่าเขาสกัดกันอย่างไรครูพยายามเนี่ยเดี๋ยวนี้ จะถ่ายให้ดูเรื่อง workflow ของแต่ละที่ดีกว่านะฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้วกำหนดที่ รสชาตินั่นแหละ ถ้ารสชาติมันดีก็จบอะไม่มีอะไรอย่างซีเรียสมาก เรา ดื่มอย่างมีความสุขดีกว่า แดกซะว่าง่ายๆแต่ครูแค่จะมาดูการทำงานเขาแค่นั้นเองนะฮะ รอดไหมเนี่ย โอ้กระเด็นเลย ดื่มด่ำครับดื่มด่ำ แดกซะ ได้กาแฟแล้วเดี๋ยวก็ไปต่อเบียร์นะฮะ เพราะว่า มาวันนี้คือวันที่2แล้วที่เซี่ยงไฮ้ก็ยังไม่ได้โดนแอลกอฮอล์เลยนะ ความตั้งใจจริงๆก็คือจะมากินเบียร์นะครับ หน้าลอกเลย นี่ขนาดยังไม่ได้ดื่มนะ ลองมาดู
五黑狗，你是五黄狗吧？
ลองมาดูกัน
全身都是黑的，连舌头都黑。
คือตอนเนี้ยเวลาจะเข้าร้านอ่ะ สังเกตก่อนเลยว่า เอ้ย เขามี single dose หรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องเป็น EK หรือ Mahlkönig นะ ครูแค่ดูเครื่อง แล้วก็ดูว่าถ้าร้านเขามี single dose อะแสดงว่า เขามีเมล็ดให้เลือก ซึ่งชัดเจนเลยถ้าเอามันก็เป็น เครื่องสากลนะ ถ้าเราเจอ EK แสดงว่าเขาต้องมี drip หรือว่ามีเมล็ดที่แตกต่างจากเขาเป็น แต่ถ้า ส่องไปดูแล้วมันมีแค่เครื่อง on demand เครื่องเดียวเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าเขาจะเป็นพวกแบบ speed bar ครูก็จะไม่ค่อยเลือก เพราะว่าอยากจะกินแบบให้เขาจัดการให้แบบอย่างเงี้ย สกัดยังไง ratio อะไร แล้วก็ลองไปชิมกันดู อย่างเมื่อกี้ครูสังเกตเขาใช้น้ำอยู่ประมาณ 140 up อะ แล้วก็เขาสกัดช็อตมาเร็ว คือเขาต้องการจะโชว์เนี่ย มันคือเอธิโอเปีย ถามว่า perfect ดีมากไหมก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่า รสชาติได้มาตรฐานดี
我自己不想养，但是他
รอให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ละลาย dilute มากขึ้นกว่าเดิม รสชาติของมะลิออกด้วยนะเห็นไหม
ทำไมที่นี่เขามีมะลิหมดเลย
อะไรนะ
มะลิทุกอย่างเป็นมะลิ
ไม่เอธิโอเปียตัวนี้มันแค่มีมะลิเท่านั้นเองส่วนใหญ่
นึกว่าที่นี่แบบทุกอย่างคือมะลิ
Coffee Blossom ออก
แอบส่องหน้าร้านด้วย
ตอนนี้ผมก็แอบส่องร้านตัวเองตลอดเวลานะฮะ มาเที่ยวก็ ดูการทำงานของโอกะด้วย ก็ไปสอดส่องร้านโอกะด้วยที่ โอกะสาขาจุฬานะครับ มีที่พระราม2ด้วยไปสอดส่องแทนด้วย วันนี้ผมมาสอดส่องต่างประเทศเลย เรากันอยู่กันที่คือซูโจวครับ ครูพักอยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะ แต่ว่านั่งรถไฟมาซูโจวมาเที่ยว บ้านเมืองโบราณของเขา
ครึ่งชั่วโมงเองไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใช่ครับ แล้วก็ค่ารถก็ไม่แพงด้วยนะฮะที่นี่ ถูก ว่าเดี๋ยวเดินทางด้วยจักรยานด้วย มีแค่ Alipay มี TrueMoney ก็อยู่ที่นี่ได้แล้ว สแกนได้เลย ก็โอนเงินจากธนาคารเราง่ายๆเลยครับ ใส่เข้าไปเหมือนกับเวลาเราจะไปเซเว่นนะฮะ มีอะไรจะถามไหมหรือมีร้านไหนแนะนำฮะ เข้ามาคุยกันหน่อย สวัสดีทุกคนนะ รสชาติมาตรฐานดีครับ JB แล้วก็สกัดได้ถือว่าใช้ได้นะถือว่าใช้ได้
น้องเตี้ย
ก็ถือว่า make my day นะใช้ได้ใช้ได้
เกือบจะไปเข้าร้านไอ้นี่แล้วใช่ปะ
เดี๋ยวเราจะไปเข้านี่ร้านที่เป็น chain เขาก็ Lucky Coffee ฮะ
กิน
Luckin เหรอ
เออ
เออ Luckin Coffee นะ
แต่ใน เห็นในเซี่ยงไฮ้มันมีชื่ออะไรนะแมนเนอร์
เออ
ที่แบบมันเป็นเยอะๆอะหลายๆสาขา
อืม ใช่อย่าลองแบบทั้งโอ s คูลเขาด้วย แล้วก็อย่างเงี้ย specialty แล้วก็เป็นแบบ chain เขาลองดูซิว่ามันจะมีความใกล้เคียงกับบ้านเราไหม เพราะว่าลองถามเพื่อนๆมาบางสำนักแล้วบอกว่ารสชาติไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่เดี๋ยวครูจะมาคนมากินให้เพราะครูกินแนว modern แล้วก็ชอบกินเบียร์มากกว่ากาแฟครับ <laughs> เดี๋ยวครูจะตัดสินให้ โอเค นั้นก็จบไปแล้วก็แก้วแรก เดี๋ยวมาเจอกันแก้วต่อไปนะฮะ
ร้านนี้ชื่ออะไร
เปรี้ยวไปความหวานน้อยใช่ไหมครับ อ๋อไม่ไม่ไม่ คือเขาสกัดเร็วอะครับ JB เหมือนกับเขาใช้สูตร-18เราอะเออเขากำลังจะโชว์กลาง แล้วก็ออกโชว์ความเป็นแบบรสชาติแบบ flavor จัดของเขาแค่นั้นเองเขาไม่ได้โชว์ body แค่นั้นนะ ส่วนเราเรียนกันมาเรารู้กันแล้วว่าเราอยากจะให้มันเป็นทิศทางไหน แต่เอาจริงอะแค่กำหนดที่เขาสกัดออกมาก็ถือว่าใช้ได้ รสชาติเขาก็ออกไปทาง body น้อย เหมือนกับตัวเนี้ยที่เขาทำออกมา ถ้าเขาอยากจะทำให้ body เยอะเราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องทำกันยังไงเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ร้าน แล้วแต่สูตรของร้าน recipe ของร้าน เนี่ยมะลิออกชัดเอธิโอเปียเขาตัวเนี้ยเออ ตอนแรกมาก็เบอร์รี่มาก่อน แล้วพอน้ำแข็งละลาย อย่าเพิ่งรีบกินอ่ะ เวลาถึงแม้จะเป็นกาแฟเย็นนะ อย่าเพิ่งรีบกิน รอให้มันแบบ dilute ตัวมันเองก่อนอ่ะน้ำช่วงหนึ่งกินช่วงแรกเหมือนกับ cupping เลย เหมือนกับ cupping อ่ะ แต่ว่าอุณหภูมิอย่างเงี้ยเราไม่ได้นับเหมือน cupping นะ cupping เราจะนับที่ละ70ถึง60 60ถึง50 50ถึง เท่าไหร่อ่ะ40 37อะไรเงี้ย แต่เนี้ยเราก็ลองกินไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งรีบแบบกระดกแบบกระหายอ่ะเออ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า dilute ออกมาเยอะแหละนะฮะ
长大的成绩，你这个成绩，英国 G5妥妥的，UCL 妥妥的。那我如果是选考的话，我应该选 UCL。因为上一次我不参加家长会
Really good, really good, good coffee, good barista. <laughs> ชมเขาหน่อยอ่ะ ถือว่าใช้ได้ดีครับ ดีดี
然后到两个 A 一个 B，
อ่า
然后现在目标就是西
อากาศดีนะ เดี๋ยวเราคุณลองมาดูบรรยากาศ ตรงนี้กันดีกว่า
西藏跟墨尔本，墨尔本现在
มา
เนี่ย ก็ใครมาที่นี่ก็แนะนำร้านนี้ได้เลยนะครับ ชื่อร้านว่า TD นะครับผมแมว เดี๋ยวปักไว้ให้แล้วกันเนาะ ปักไว้ให้เดี๋ยวปักไว้ให้ที่ ใต้คลิปนะครับ ว่าร้านอยู่ตรงไหน ใครมาที่นี่ก็ลองแวะเวียนมาดูนะครับ ฮะ
D3 D3
D3 Coffee Dessert ก็แนะนำมานะครับผม จัดไป แมว ไหม แมวแมว ประมาณนี้เจอกันร้านต่อไปด้วยกันนะครับผม โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย เที่ยวให้สนุกนะครูเค